ไป มีรถมาแล้วนี่มาช่วยกันโบกดีกว่านะเผื่อว่าเขาจะซ่อมให้เราได้ ตายแล้วกระโปรงสั้นก็ไม่ได้นุ่ง เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาอย่างนี้นี่เจ๊เคยทำเจ๊เคยทำ ไอ้สำเร็จโว้ย โอ้โหโอ้โห สวัสดีค่ะ จุกู คือว่ารถเสียนะคะช่วยซ่อมให้หน่อยสิคะ
ซ่อมไม่เป็นนะ
ถ้าอย่างนั้นขออาศัยรถไปตามช่างหน่อยก็ได้ค่ะ
ไม่เอา
โหยไอคนใจดำ
โอ้ย
สวย สวย ไม่จะบอกคุณลุนช่องเอ้ย ว่าไงจ๊ะน้องสาว รถเป็นอะไรจ๊ะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันจ้ะคือ อยู่ๆมันก็ดับไปอ่ะ
อยู่ๆก็ดับเหรอ เฮ้ยมองมองมอง ดูรถให้น้องเขาหน่อยเร็วเร็ว น้องคนสวยชื่ออะไรจ๊ะ
เจ๊จวกจ้ะ
ไปเจ๊ฉันไม่ได้ถามเจ๊ฉันถามน้องคนนี้ ชื่ออะไรจ๊ะนะบอกพี่หน่อยนะ
อ๋อนี่ถามทางนี้ก็ได้หลานเจ๊เองชื่อนางมัดมันชื่อนางมัดมีแฟนแล้วมันมีแฟนแล้ว
อ๋อไป ชื่อมัด แค่ชื่อก็มัดใจพี่แล้วอ่ะ น้องมัดจ๋า พี่ขอเบอร์โทรหน่อยนะจ๊ะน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 ะ
อ๋อ
ชื่ออะไรจ๊ะ
คือฉัน ไม่มี
ไม่
ฉันไม่มีเบอร์
เฮ้ยไม่เอานะจ๊ะน้องมัดอย่าอำพี่เล่นสิจ๊ะคนอะไรไม่ใช่โทรศัพท์มันเป็นไปไม่ได้นะจ๊ะนะนะนะเบอร์อะไรจ๊ะให้พี่ให้
ว้าย น่ารักน่ารักมากขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆเลยค่ะโอ้ยติดแล้วไปลุกไปลุกไป หัวเทียนมันบอดใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
เจเจนั่นฉันว่าคุ้นๆนะ เหมือนจะเป็นเจ๊จวบที่เปิดร้านตามสั่งเจ้าอร่อยที่ฉันเคยพาไปกินนะ
อ๋อ <laughs> งั้นก็ไปให้ไวสิ ไป
ไป
เร็วเร็ว นางเม่งเร็วเข้า
เจ๊ ฉันไม่ชอบสายตาไอ้พวกเมื่อกี้ที่มันขอเบอร์ฉันเลยอ่ะมันมองฉันแปลกๆไงก็ไม่รู้
เจ๊ไม่น่าบอกเรียกมันมาช่วยเลยเนาะ
แต่ก็ดีนะเจ๊ที่อย่างน้อยมันยังช่วยซ่อมรถให้เราอ่ะคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
แต่ว่า เจ๊ใจคอไม่ค่อยดีเลยว่ะมือไม้สั่นไปหมดเลยเนี่ย
มองอะไรวะ
เปล่าจ้ะ เจ๊ เรียกทำไม
ฉันจำได้แล้ว
จำอะไรได้
ฉันจำไอ้คนที่มันมาขอเบอร์ฉันเมื่อกี้
ทำไม
มันเคยมากินข้าวที่ร้านเรา ที่มันพกปืนพกระเบิดมาด้วยอะเจ๊จำได้ไหม
ใช่ใช่เจ๊ก็จำได้แล้ว ยายวาย อย่าดีละคนอย่าเวนเอาตัวรอดคนเดียว
เจ๊
ว้ายจ๋าจ้าอาจ๋า เรียกเอ๊หรือจ้า มีอะไรให้รับใช้
เปล่าก็แค่จะแวะมาอุดหนุน ก็เราเคยเป็นลูกค้ากันแล้วนี่เจ๊จำไม่ได้เหรอ
โอ้ยจำได้สิคะว่าคุณเคยมาที่นี่แล้วจำได้ เชิญนะคะเชิญเชิญเชิญค่ะ
เดี๋ยวสิเจ๊กะเพราไก่สอง
กะเพราไก่สองใส่ไข่ไหม
ใส่
ใส่ไข่ ไข่ดาวหรือไข่เจียว
ไข่ดาว
ไข่ดาว สุกน้อยแล้วสุกมาก
ฉันว่าสุกหน่อยก็ดีแล้วเอ้ยไปเถอะไปทำมาสุกมากสุกกลางสุกปานกลางก็ไปเอามา
เอามาไปที่ไหนเรา
ไปตรงนู้นไงไป
ตรงนู้นไปแล้ว
โอ้ย
น้ำมันไม่มี ใครไปล้างไว้ตรงไหนหมดแล้ว
เจ๊
โอ้ย ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ อีกนิดเดียว
น้องมัดไปไหนแล้วล่ะ
ทำงานอยู่หลังร้านนะจ๊ะ
ฉันว่าจะขอเบอร์น้องมัดซะหน่อยอะเมื่อกี้ยังไม่ได้เลย
โอ้ย ฉันไม่เคยให้มันใช้หรอกจ้ะไอ้โทรศัพท์เนี่ย
เจ๊ไปทำกับข้าวเถอะไป
โอ้ไปแล้ว
พูดมากดีนักเดี๋ยวหลานเจ๊ออกมาจะถามหลานเจ๊เองก็ได้
ทำไงดี ไอ้พวกเนี้ย มันต้องไม่กลับง่ายๆแน่ๆเลยอะ ทำไงดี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  จริงสิ ตามมีตำรวจหน้าเหี่ยวนั่นน่ะมาไล่พวกนี้ดีกว่า
ฮั่นแน่ ทักฉันมาแบบนี้เลย คิดถึงฉันเหรอไอ้เหม่งฮะ
คิดถึงบ้าบออะไรล่ะ ใครจะไปคิดถึงแก
มีเรื่องอะไรกัน
ฮัลโหล
มีเรื่องอะไร
พูดไม่ได้ รีบๆมานะ มีเรื่อง
นี่ฉันไม่มีเวลาเล่นนะอย่ามาล้อเล่นได้ไหม
ไม่ได้พูดเล่นพูดจริงๆรีบมานะ พูดไม่ได้
อ่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปแล้วกัน
สุกปานกลางเจ้าค่ะ ทำสุดที่มือเลยนะคะเนี่ย
เจ๊
ไอ้จ๋า
ทำไมหลานเจ๊ยังไม่ออกมาอีกอะ
อุ้ยออกมาไม่ได้หรอกหลังร้านเนี่ยมีของใช้ต้องทำเยอะแยะเลยต้องล้างนู่นล้างนี่งานมันยุ่งนะคะ
งั้นฉันเข้าไปดูเองดีกว่า
โอ้ยเข้าไปทำไมล่ะคะเกะกะมันทานข้าวดีกว่านะคะเนี่ยร้อนๆเลยนะคะ
นี่เจ๊
จ๋า
เอาตรงๆเลยนะเว้ย
ค่ะ
ฉันชอบหลานเจ๊ว่ะ
อุ้ย
ฉันขอได้ปะ
เอาโอ้ยไม่ได้หรอกค่ะมันมีแฟนแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้แต่งใช่ไหม ฉันถามว่ายังไม่ได้แต่งใช่ไหม อย่าโกหกฉันนะถ้าโกหกฉันเอาตายจริงๆด้วย
โอ้ยโอ้โหเอาตายเลยเหรอคะ
เออ
โอ้ยใช่ค่ะยังไม่แต่ง
ยังไม่แต่ง ดี งั้นฉันจะจีบ
จีบไม่ได้นะจีบไม่ได้นะคะจะขอร้องอ่ะอย่าทำอะไรหลาน
นั่นแน่ อุ้ย ที่แท้น้องมัดของพี่ ก็มีโทรศัพท์ด้วยอ่ะ
นี่นายเข้ามาข้างหลังทำไมเนี่ย
อ้าว พี่ก็จะมาขอเบอร์น้องมัดไงล่ะจ๊ะ
แต่ฉันมีหลานอยู่คนเดียวอ่ะขอให้ฉันไปดูแป๊บเดียวนะนิดเดียวเองนิดเดียวว้าย
ใจคอจะไม่เกลียดกันเลยใช่ไหม
ให้สิคะให้เกียรติเนี่ยเห็นไหมล่ะเนี่ยอุ้ยเอาอย่างนี้ดีไหมไม่ต้องมาจีบหลานนะจีบฉันก็ได้ฉันยอมทุกอย่างเลยเนาะเนาะอุ้ยคนอะไรนี่ขาเป็นมัดมัดกล้ามเป็นมัดมัดเลย
แต่ว่าถ้า
อย่าบอกนะจ๊ะ ว่าน้องมัดไม่มีเบอร์โทรศัพท์ ในมือนี่ก็คือโทรศัพท์ไง ใช่ไหมจ๊ะ <laughs>
อย่านะ
อุ้ยสู้ด้วยอ่ะ <laughs> นี่เนี่ย อุ้ย พี่ได้เบอร์น้องมัดแล้วอ่ะจ้ะ <laughs> อ่ะพี่คืน ไว้วันหลังพี่จะโทรมาคุยด้วยนะจ๊ะโทรทุกวันทุกคืนทุกเวลาเลยดีไหมจ๊ะ
ออกไปไกลๆ
ถึงมีแฟนแล้วก็ไม่เป็นไรจ้ะ พี่ไม่ถือ <laughs> เพราะพี่เชื่อว่า พี่แซ่บกว่า
แซ่บมาแซ่บบอยเลยฉันไม่เอาด้วยหรอก เนี่ยแฟนฉันกำลังมาแล้วแฟนฉันเป็นตำรวจด้วยนะ
<laughs> เป็นตำรวจ <laughs> นี่น้องมาจ๋าอย่ามาอำพี่เล่นสิจ๊ะสมัยนี้นะไม่มีใครเขาเอาตำรวจมาทำเป็นแฟนกันหรอกจ้า <laughs>